ชาดกคือเรื่องราวหรือชีวประวัติในอดีตชาติของพระพุทธเจ้า สมัยที่พระองค์เป็นพระโพธิสัตว์บำเพ็ญบารมีอยู่ ว่าทรงเคยเกิดเป็นมนุษย์บ้างเป็นสัตว์บ้าง พระองค์ทรงนำมาเล่าและสอนพระสงฆ์ในโอกาสต่างๆ ชาดกเป็นเรื่องเล่าคล้ายนิทาน บางครั้งจึงเรียกว่านิทานชาดก เป็นการสอนอย่างเล่านิทาน เหมาะกับผู้ฟังทุกระดับ ชาดกว่าด้วยความหึงหวง อรรถกถา มัจฉชาดก ครั้งพุทธกาลเมื่อพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเชตวันเมืองสาวัตถี เย็นวันหนึ่งในโรงธรรมสภา มีพระภิกษุผู้เป็นอุปัชฌาย์รูปหนึ่งนำศิษย์ของตนมาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า และกราบทูลว่าภิกษุศิษย์ของตนต้องการจะสึกจากเพศบรรพชิต พระศาสดาทอดพระเนตรพระภิกษุที่ต้องการจะสึกนั้นสักครู่ก่อนตรัสถามว่า ดูก่อนภิกษุ เธอเป็นผู้กระสันจะสึกจริงหรือ พระภิกษุรูปนั้นกราบทูลว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า จริงพระพุทธเจ้าข้า พระศาสดาตรัสถามว่า เพราะเหตุไรเธอจึงกระสันจะสึก พระภิกษุกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ภรรยาเก่าของข้าพระองค์เป็นผู้มีรสมือในการทำอาหารได้อร่อยมาก ข้าพระองค์ไม่อาจละนางได้พระเจ้าข้า ลำดับนั้น พระศาสดาได้ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุ ในกาลก่อนเธอก็ได้รับความฉิบหาย เหตุเพราะเพศแม่มาแล้วเหมือนกัน แล้วพระองค์จึงทรงนำเอาเรื่องในอดีตมาแสดง ดังนี้ ในอดีตกาล ครั้งพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติในนครพาราณสี พระองค์มีปุโรหิตบัณฑิตเป็นพระอาจารย์ คอยสอนอรรถและธรรม พระองค์จึงเป็นพระราชาที่ดำรงอยู่ในทศพิธราชธรรม แว่นแคว้นของพระองค์มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ทั้งการค้าขาย การทำกสิกรรม และการประมง ที่นอกพระนครมีแม่น้ำใหญ่หลายสายไหลผ่าน ไม่เพียงแต่ผู้คนและสัตว์เลี้ยงบนพื้นดินเท่านั้นที่อุดมสมบูรณ์ แม้ในน้ำก็มีสัตว์น้ำมากมายหลายสายพันธุ์อาศัยอยู่ ในแม่น้ำสายใหญ่เลียบพระนคร มีปลาใหญ่ตัวผู้ตัวหนึ่ง ชอบพออยู่กับนางปลาสาวลักษณะงาม ปลาใหญ่จะคอยมากอรอกอติดกับนางปลาสาวเสมอด้วยความเสน่หา เพราะมันรู้ว่าไม่เพียงแต่ตนเท่านั้นที่เสน่หาในนางปลาสาว แต่ยังมีปลาหนุ่มตัวอื่นๆมาติดพันนางปลาสาวด้วยอีกหลายตัว อยู่มาวันหนึ่งขณะที่กำลังว่ายน้ำดักหน้าดักหลังหยอกเอินนางปลาสาวอยู่นั้น ให้บังเอิญว่ามีพรานคนหนึ่งถือแหมาเพื่อจะมาทอดหาปลาพอดี เมื่อมาถึงริมตลิ่ง พรานก็นิ่งจ้องมองพวกปลาอยู่ นางปลาสาวนั้นมีไหวพริบดี เมื่อได้กลิ่นแหที่พรานถือมา นางก็รีบว่ายหนีไปอย่างเร็ว ส่วนปลาใหญ่นั้นคิดว่านางปลาว่ายหนีเพราะเล่นตัวตามประสา จึงลอยตัวนิ่งรออยู่ไม่ว่ายตามไป จังหวะนั้นพรานเหวี่ยงแหเป็นวงลงไปในน้ำ แหแผ่สยายสวยงามกินพื้นที่เป็นวงกว้าง เมื่อพรานลากกลับก็มีสัตว์น้ำนานาชนิดติดขึ้นไปด้วยเป็นอันมาก ปลาใหญ่ก็เช่นกัน พรานลากแหขึ้นมาแผ่บนตลิ่ง คัดสัตว์ที่ติดขึ้นมา เลือกปลาตัวใหญ่โยนออกไปทางหนึ่ง คิดว่าเมื่อคัดปลาเสร็จแล้ว ก็จะย่างปลาตัวใหญ่นี้กินที่ริมตลิ่งนี้แหละ แล้วพรานก็แยกปลาและปูออกไปวางไว้คนละกอง เมื่อแยกเสร็จแล้ว ก็เอาใส่ข้องใบใหญ่ที่ถือติดตัวมาด้วย2ใบ พอแยกปลาเสร็จ พรานก็เดินไปตัดไม้เพื่อจะนำมาก่อไฟ และตัดไม้เพื่อจะนำมาเสียบปลาย่างกิน ขณะที่พรานเดินไปหาไม้อยู่นั้น ปลาใหญ่ที่ดิ้นรนกระเสือกกระสนอยู่บนพื้นทรายริมตลิ่ง ก็ร้องคร่ำครวญออกมาว่า โธ่ ป่านนี้นางปลาสาวจะเป็นอย่างไรบ้าง จะเข้าใจเราผิดหรือไม่หนอ การที่พรานจะเสียบเราด้วยไม้แหลม จะย่างเราบนถ่านไฟร้อนๆ เราไม่เสียใจไม่เสียดายชีวิตหรอก เป็นปลาก็ต้องเป็นอาหารของมนุษย์เป็นธรรมดา แต่เราเสียดายที่เราไม่ได้อธิบายให้นางปลาเข้าใจว่า ที่เราไม่ได้ว่ายน้ำตามไปนั้น ไม่ใช่เพราะเราติดใจนางปลาตัวอื่น แต่เราถูกพรานจับมา เราไม่อยากให้นางหึงหวงเลย ในขณะที่ปลาใหญ่ร้องคร่ำครวญอยู่นั้น เป็นจังหวะที่ปุโรหิตพระอาจารย์ของพระเจ้ากรุงพาราณสี พร้อมกับบริวารกำลังเดินมาที่ริมตลิ่งนี้เพื่อจะอาบน้ำ ปุโรหิตนั้นเป็นผู้รู้มนต์วิเศษ ที่เมื่อได้ยินเสียงของสัตว์ก็จะเข้าใจภาษาสัตว์โดยทันที เมื่อปุโรหิตได้ยินเสียงปลาคร่ำครวญก็สงสาร ว่าปลานี้มีจิตกระสับกระส่าย คร่ำครวญเพราะกิเลส ตายไปก็จะมีแต่ไปบังเกิดในนรก เอาละเราจะเป็นที่พึ่งให้ปลานี้ แล้วปุโรหิตก็บอกให้บริวารของตนให้เดินหลีกไปอีกทาง ส่วนตัวท่านเองได้เดินไปหาพรานที่กำลังนั่งเหลาไม้ให้แหลมอยู่ ปุโรหิตกล่าวว่า ท่านผู้เจริญ ท่านไม่ได้ให้ปลาเราเพื่อทำกับข้าวแม้สักวัน พรานเงยหน้าขึ้นมอง ถึงแม้จะไม่รู้จักปุโรหิต แต่ดูจากการแต่งกายก็พอจะรู้ว่าคงจะเป็นผู้มีอำนาจวาสนาไม่น้อย จึงตอบไปว่า นาย ท่านจงเลือกเอาปลาที่ท่านชอบใจไปเถิด ปุโรหิตกล่าวว่า งั้นเราขอปลาตัวใหญ่บนพื้นทรายตัวเดียวเท่านั้น เมื่อพรานกล่าวอนุญาต ปุโรหิตก็เดินกลับไปหาปลาใหญ่ ยกด้วยมือทั้งสองข้าง แล้วเอาไปปล่อยลงในน้ำเหมือนเดิม ตอนปล่อยก็ได้สอนว่า ปลาผู้เจริญ วันนี้ถ้าเราไม่เห็นเจ้า เจ้าก็คงจะต้องถึงแก่ความตาย ตั้งแต่บัดนี้ต่อไป เจ้าอย่าได้ตกอยู่ในอำนาจของกิเลสอีกเลย เมื่อเห็นปลาว่ายน้ำไปจนลับตาแล้ว ปุโรหิตก็อาบน้ำและกลับเข้าสู่พระนครพร้อมบริวาร พระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแสดงจบแล้ว พระองค์ก็ทรงประกาศสัจจะทั้งหลาย ในเวลาที่จบสัจจะ พระภิกษุผู้กระสันอยากสึกนั้นก็ได้ตั้งอยู่ในโสดาปัตติผล นางปลาสาวในครั้งนั้น ได้มาเป็นภรรยาเก่าของพระภิกษุในบัดนี้ ปลาใหญ่ในครั้งนั้น ได้มาเป็นพระภิกษุผู้กระสันอยากสึก ส่วนปุโรหิตบัณฑิตได้เสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้า